ฮัลโหล ใครไปหลอกหนูว่าพี่คือพี่ไบร์ทที่แสดงเรื่องเพราะเราคู่กัน หนูไปเอาเบอร์มาจากไหนลูก
ไม่พลาดทุกคลิปสนุกๆของพี่ไบค์กดปุ่มติดตามและกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร
สวัสดีครับน้องๆวันนี้นะครับพี่ไบร์ทมีเรื่องที่อัดอั้นตันใจมากๆ ที่จะต้องออกมาแก้ข่าว แล้วก็ออกมาบอกความจริง ให้ทุกคนได้รู้ว่าเรื่องเนี้ยที่แท้จริงแล้วมันเป็นยังไง คือมีน้องโทรมาขอเรียกว่าน้อง 1152 นะ ขอเรียกว่าน้อง 1152 ซึ่งน้องโทรมาหลายสายมาก แล้วพี่ก็ไม่ได้รับเพราะว่าพี่ทำงานอยู่ปุ๊บพอพี่ทำงานเสร็จน้องโทรมาพอดีพี่ไบร์ทก็รับสายนะครับน้องก็ถามว่าใช่พี่ไบร์ทหรือไม่ พี่ไบร์ทก็บอกว่าใช่ แล้วน้องก็ทำเสียงตื่นเต้นแล้วน้องก็บอกว่าพี่ไบร์ทที่แสดงเพราะเราคู่กันใช่ไหมคะ แล้วพอบอกว่าไม่ใช่ น้องกดวางสายเลย แล้วพอน้องกดวางสายคือความรู้สึกพี่ไบร์ทแบบ มันคำพูดน้องมันก้องอยู่ในหัว
ใช่พี่ไบค์ที่แสดงเพราะเราคู่กันหรือเปล่าคะใช่พี่ไบค์ที่เราแสดงเพราะเราคู่กันหรือเปล่าคะใช่พี่ไบค์ที่แสดงเพราะเราคู่กันหรือเปล่าคะใช่พี่ไบค์ที่แสดงเพราะเราคู่กันหรือเปล่าคะ
แล้ว มันขำอ่ะ พี่ไบร์ทเลยต้องทำคลิปนี้ ออกมาแก้ข่าว ออกมาแก้ข่าวไม่ได้เลยต้องออกมาแก้ข่าวว่าพี่ไบร์ทไม่ใช่พี่ไบร์ทที่แสดงเรื่องเพราะเราคู่กัน แต่เป็นพี่ไบร์ทที่รีวิวของเล่นแล้วก็เป็นนักพากย์นะครับ เอางี้ดีกว่าเพื่อเป็นการไขข้อข้องใจนี้ พี่ไบร์ทจะต้องโทรไปถามน้องว่าน้องไปเอาเบอร์พี่ไบร์ทมาจากไหน แล้วทำไมน้องถึงคิดว่านี่คือพี่ไบร์ทที่แสดงเพราะเราคู่กันอ่ะโทรหาน้องเลยดีกว่า ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล พี่ถามอะไรหนูหน่อย ใค
อะไรครับ
รไปหลอกหนูว่าพี่คือพี่ไบร์ทที่แสดงเรื่องเพราะเราคู่กัน หนูไปเอาเบอร์มาจากไหนลูก
เอาไม่รู้ไม่มีอะไรอะย้ายออกแล้วหนูพูดกับใครอ่ะไม่ หนูป้าไม่เป็นเหมือนกันไม่รู้ไง
ฮัลโหล
เพื่อนครับ
เพื่อนบอกว่าอันนี้คือเบอร์พี่ไบร์ทที่แสดงเพราะเราคู่กันเหรอครับ ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหล
คนที่เขาบอกว่าเรื่องรู้ไหมอ่ะ ฮะ
ฮัลโหล ค่ะเมื่อกี้ที่หนูโทรมาหาพี่ถามว่าพี่เป็นพี่ไบร์ทที่แสดงเรื่องเพราะเราคู่กัน
พอดีว่าต้องขอโทษนะคะหนูผิด
อ๋อไม่เป็นไรหนูแล้วหนูไปเอาเบอร์มาจากไหนลูก
หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะอยู่ดีมันก็ขึ้นค่ะ
หมายถึงว่าอยู่ดีๆเบอร์นี้ก็ขึ้นมาอ้าวแล้วหนูแล้วทำไมหนูคิดว่าเป็นพี่ไบร์ทที่แสดงเรื่องเพราะเราคู่กันนะคะ
ก็เพราะว่าหนูก็ไม่รู้มัน คิดยังไงสมองมัน <laughs> อะไรไม่รู้อะค่ะ
ค่ะอันเนี้ยเบอร์พี่ไบค์ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นเบอร์พี่ไบค์ที่ขายของเล่นแล้วก็รีวิวของเล่นช่อง
พูดกันเยอะ
Pony TH Shop นะคะ
เอาพี่เล่น YouTube ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะนะหนูไปดูช่องพี่ได้นะช่อง Pony TH Shop เลยค่ะที่พี่ไบค์รีวิวของเล่นนะคะ
ติดตามด้วยตามครับเป็นหนูติดตามด้วยค่ะ
โอเคได้เลยค่ะงั้นหนูไปแก้ข่าวนะเบอร์นี้ไม่ใช่เบอร์พี่ไบค์ที่แสดงเพราะเราคู่กันนะคะเป็นเบอร์พี่ไบค์ Pony TH Shop ที่รีวิวของเล่นนะคะ
ค่ะหนูขอโทษจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะถ้าเกิดว่าใครเอาเบอร์ไปอีกบอกว่าไปดูช่องพี่เยอะๆเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวจะบอกเพื่อนด้วยค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ โอ้ยน้องสงสารน้องจังเลยอันนี้เราไปทำลายความฝันน้องมาเนี่ย คือน้องอะน้องต้องโดนเพื่อนแกล้งมาแน่ๆเลยเอาจริงน้องต้องโดนเพื่อนแกล้งมาเพราะว่าน้องยังถามเลยว่าพี่ทำ YouTube เหรอคะใช่ไหมแสดงว่าต้องมีเพื่อนไปแกล้งน้องแน่ๆเลยบอกว่าเนี่ยเป็นเบอร์พี่ไบร์ทหน้าแดงหมดเลยเป็นพี่ไบร์ทที่แสดงเพราะเราคู่กันโอ๊ยหน้าแดงไปหมดเลย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยมันขำมาก เอาเป็นว่าพี่ไบค์ก็ดูนะเรื่องนี้พี่ไบค์ก็ดูเหมือนกันเรื่องเพราะเราคู่กันแล้วก็ตาม Instagram น้องไบร์ทกับน้องวินเหมือนกันนะเพราะว่าชอบเรื่องนี้มากๆโดยเฉพาะตอนล่าสุดนะ EP ล่าสุด EP 12 ใช่ไหมที่เพิ่งดูกันไปนะครับ มัน อีกตอนเดียวต้องรอวันศุกร์หน้านะฮะเราถึงจะได้ดู EP 13 ที่เป็น EP ตอนจบนะกำลังแบบแพมทำไมเธอทำแบบนี้ทำไมเธอมาทำแบบนี้นี่คืออินมากนี่คืออินมากๆและเชื่อว่าหลายๆคนอินกับเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้นะพี่ไบค์ขอมาแก้ข่าว ว่าพี่ไบร์ทไม่ใช่พี่ไบร์ทที่แสดงเรื่องเพราะเราคู่กันแต่พี่ไบร์ทเป็นพี่ไบร์ทรีวิวที่รีวิวของเล่นช่อง Pony TH Shop และเป็นนักพากย์ใครสนใจนะอยากจะให้พี่ไปพากย์เสียงหรืออะไรใดๆสามารถจ้างงานได้หรือจะให้รีวิวอะไรจ้างงานได้นะฮะแต่ไม่ใช่พี่ไบร์ทที่เป็นพี่ไบร์ทเพราะเราคู่กันนะฮะขอแก้ข่าวมันณที่นี้ด้วยนะยังไงฝากติดตามเรื่องเพราะเราคู่กันวันศุกร์ที่จะถึงนี้ EP สุดท้ายนะมาลุ้นกันว่าจะจบอย่างไรซึ่งพี่ไบร์ทก็ลุ้นเหมือนกันตอนนี้คือยังไม่ไปอ่านนิยายเลยเพราะว่าไม่อยาก spoil ตัวเองนะเดี๋ยวเอาไว้ดูจบปุ๊บและเดี๋ยวค่อยกลับไปอ่านนิยายอีกทีหนึ่งและน้องที่ไปแกล้งเพื่อนนะที่ดูคลิปนี้อยู่ไปบอกเพื่อนใหม่ด้วยว่าขอโทษเพื่อนด้วยนะไปแก้ข่าวเดี๋ยวนี้เลยไม่ได้นะลูกไม่ได้หนูจะแกล้งเพื่อนแบบนี้ไม่ได้พี่ไบค์ก็งงหมดเลยว่าตายแล้วมีคนโทรมาหาฉันแล้วบอกว่าฉันเป็นพี่ไบค์ที่แสดงเรื่องเพราะเราคู่กันไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้ เอาเป็นว่านะฮะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมดูคลิปสนุกอื่นๆนะฮะของพี่ไบค์นี่มีคลิปสนุกอื่นๆเยอะมากเลยนะฮะกดดูกดติดตามและกดกระดิ่งให้พี่ไบค์ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกัน <laughs> โอ๊ยไม่ไหวเหนื่อย